กลับบ้านทั้งน้ำตาชายหนุ่มเดินทางไปทำบุญให้พ่อที่บ้านเกิด แต่สิ่งที่เขาเห็นในคอกวัวหลังเก่า ทำให้เขาแทบทรุด ภรรยาและลูกสาวของเขาอยู่ที่นั่นได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นในวันที่เขาไม่อยู่ เรื่องราวจริงที่สะเทือนใจและเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล อย่าเพิ่งกดข้ามเพราะตอนจบของเรื่องนี้จะทำให้คุณน้ำตาซึม เหมาะสำหรับการตัดต่อภาพซาวด์ดนตรีกดอารมณ์ ถ้าต้องการเวอร์ชั่นเสียงภาษาไทยพร้อมภาคฉันสามารถเขียนสคริปต์เสียงให้ได้ด้วย กลับบ้านไปทำบุญให้พ่อชายหนุ่มถึงกับเข่าทรุดเมื่อเห็นภาพภรรยาและลูกสาวอาศัยอยู่ในคอกวัว แสงแดดยามเช้าสาดลอดช่องไม้กระท่อมเก่า กลิ่นหญ้าแห้งคลุ้งโชยมากับลม เสียงไก่ขันว่าวมาแต่ไกล ชายหนุ่มคนหนึ่งก้าวลงจากรถกระบะฝุ่นจับ เสื้อเชิ้ตสีซีดติดเหงื่อแนบลำตัว เขาเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ หลังไม่ได้เยี่ยมบ้านเกิดนานนับ10 ปี เพราะต้องทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว และส่งเงินกลับมาทุกเดือน วันนี้เป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของพ่อ เขาตั้งใจจะกลับมาทำบุญให้ และพบหน้าภรรยากับลูกสาว แต่เมื่อรถแล่นเข้ามาในสวนยาง สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น บ้านไม้หลังเดิมพังทลาย เหลือเพียงโครงเสาเอียงๆกับหลังคาที่หายไปครึ่งหนึ่ง เขาหันมองรอบๆอย่างสับสน แล้วได้ยินเสียงไอแห้งๆดังมาจากทางหลังบ้าน เขารีบวิ่งไปตามเสียงนั้น ผ่านพงหญ้ารกทึบ เหยียบโคลนเย็นเฉอะแฉะ จนมาหยุดที่หน้าคอกวัวเก่า ภายในคอก มีผ้าห่มบางๆวางอยู่บนฟาง หม้อข้าวใบดำวางอยู่ข้างๆตะกร้าเก่า และที่มุมหนึ่ง ภรรยาของเขานั่งกอดลูกสาว เด็กหญิงในชุดนักเรียนสีซีดหลับอยู่ในอ้อมแขนแม่ แววตาทั้งสองเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า รอยยิ้มฝืนปรากฏขึ้นบนใบหน้าภรรยา เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ขาทั้งสองอ่อนแรง ทรุดลงกับพื้นดินแข็งกระด้าง กลิ่นคอกวัวตีขึ้นมาปะทะจมูก เสียงแมลงวันบินวนอยู่รอบอาหารบูด เขารู้สึกราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ภาพในอดีตย้อนกลับมา บ้านหลังเดิมเคยอบอุ่น มีเสียงหัวเราะ มีอาหารพร้อมหน้า มีแสงไฟในยามค่ำคืน แต่ตอนนี้ ทุกอย่างถูกแทนที่ด้วยความเงียบเหงาและกลิ่นอับของความจน น้ำตาเขาคลอเบ้า เขาอยากถาม แต่เสียงในลำคอกลับแหบพร่า ภรรยาเพียงยิ้ม จับมือเขาเบาๆ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบสงบ เงินที่ส่งมา หมดไปกับค่ารักษาแม่ก่อนท่านจะจากไป แล้วก็ค่าช่างที่สัญญาจะมาซ่อมบ้าน แต่เขาหายไปพร้อมเงินทั้งหมด อยู่เซด ชายหนุ่มนิ่งงัน มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะกุมมือนั้นไว้แน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก เขามองเข้าไปในดวงตาของภรรยา เห็นทั้งความเข้มแข็งและความเหนื่อยล้าปะปนกัน ริมฝีปากของเธอแตกระแหง ผิวคล้ำแดดจนแทบจำไม่ได้ว่าเคยขาวนวลเพียงใด เขาหันไปมองลูกสาวอีกครั้ง เด็กหญิงคนนั้นกระสับกระส่าย หลับอยู่กลางกองฟางที่เต็มไปด้วยขี้วัวแห้ง เสียงหายใจของเธอเบาและสม่ำเสมอ แต่แววหน้าเต็มไปด้วยความฝันที่หม่นหมอง ชายหนุ่มกลืนน้ำลายฝืดคอ ดวงตาเขาเริ่มร้อนผ่าว ความรู้สึกผิดแล่นผ่านเข้าใจอย่างรุนแรง ทำไมไม่บอกฉัน เขาถามเสียงเบา ทำไมถึงต้องอยู่แบบนี้ ภรรยามองหน้าเขานิ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาว ฉันไม่อยากรบกวน รู้ว่าคุณทำงานหนัก ทุกบาททุกสตางค์ที่ส่งมา ฉันรู้ว่าคุณก็หามาแทบตาย เธอหันไปมองลูกสาว น้ำตาซึมออกมาที่หางตา ฉันแค่คิดว่า มันคงไม่นาน เดี๋ยวทุกอย่างก็คงดีขึ้น ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนหัวใจจะแตกเป็นเสี่ยง เขามองรอบคอกวัวอีกครั้ง ภาพที่เห็นไม่ใช่เพียงแค่ความยากจน แต่มันคือหลักฐานของการอดทน การเสียสละ และความเงียบงันที่กรีดลึกลงไปในใจ เขาลุกขึ้น เดินเข้าไปลูบผมลูกสาวเบาๆ แม้มือจะสั่นแต่สัมผัสนั้นอบอุ่น พรุ่งนี้เราจะไปในเมือง เราจะหาบ้านเช่า ลูกต้องมีที่นอนดีๆ และเธอต้องได้พักผ่อน ภรรยามองเขาอย่างไม่เชื่อสายตา ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ เขาหันไปมองท้องฟ้ายามสาย เมฆหนาเคลื่อนคล้อยช้าๆ เหมือนเวลาหยุดเดิน แต่ในใจเขา เหมือนมีแสงสว่างเล็กๆกำลังส่องเข้ามา เสียงวัวร้องเบาๆดังขึ้นด้านหลัง ลมหอบกลิ่นหญ้าแห้งลอยมาปะทะหน้า เขาสูดลมหายใจลึก ในใจเต็มไปด้วยความตั้งใจใหม่ วันครบรอบการจากไปของพ่อในปีนี้ แทนที่จะมีเพียงการใส่บาตรและจุดธูป มันจะเป็นวันที่เขาเริ่มต้นใหม่ เพื่อคนที่เขารัก เพื่อภรรยาที่อดทน และลูกสาวที่ควรได้มากกว่ากองฟางในคอกวัวเก่า เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาเพื่อนเก่าสมัยเรียนที่ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง เสียงสัญญาณดังอยู่เพียงครู่เดียวก่อนจะมีเสียงตอบรับ ก้องเหรอ เขาพูดด้วยเสียงมั่นคง ฉันต้องการความช่วยเหลือ บ้านฉันพังไปหมดแล้ว เสียงอีกฝ่ายตกใจ แต่ตอบกลับอย่างเต็มใจ ไว้ใจฉัน พรุ่งนี้ฉันจะไปดูให้ เราจะเริ่มกันใหม่ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น มองภรรยาและลูกอีกครั้ง แม้พวกเธอยังอยู่ท่ามกลางกลิ่นโคลนและฟาง แต่ในแววตาเริ่มมีแสงแห่งความหวัง และในใจเขา ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว ยูเซตภรรยามองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงความรัก แต่เป็นความเชื่อมั่น แววตาที่เคยจืดจางกลับมีชีวิตอีกครั้ง เธอแน่ใจเหรอ เธอถามเสียงสั่น เราจะไม่กลับไปลำบากเหมือนเดิมใช่ไหม ชายหนุ่มเดินเข้าไปจับมือเธอแน่น มือทั้งสองสากกร้านจากงานหนัก แต่ความรู้สึกที่สัมผัสได้คือความมั่นคง ผมจะไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีก เขาพูดชัดถ้อยชัดคำ ผมสัญญาคราวนี้ผมจะอยู่ นั่นคือคำที่ภรรยาเฝ้ารอมาเป็น10 ปี คำที่ไม่ต้องหรูหรา แต่หนักแน่นพอจะเปลี่ยนชีวิตได้ หลังจากวันนั้น เขาใช้เวลาทั้งวันเก็บข้าวของที่พอมี บางอย่างขึ้นรา บางอย่างถูกหนูแทบจะเหลือแต่ซาก แต่ไม่มีอะไรสำคัญเท่าความตั้งใจ ในคอกวัวเก่า เขาเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ ด้วยมือเปล่าและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คืนนั้นฝนตก หยดน้ำไหลผ่านรูหลังคาลงมาตามไม้ผุ แต่พวกเขานอนกอดกัน ใต้ผ้าห่มผืนเดิม และความอบอุ่นที่ไม่เคยห่างหาย เช้าวันรุ่งขึ้น เสียงรถกระบะดังมาจากหน้าทางเข้า ชายหนุ่มวิ่งออกไปทันที เพื่อนเก่าสมัยเรียนยืนยิ้มอยู่ข้างรถ พร้อมทีมช่างและเครื่องมือครบครัน เราจะเริ่มที่เสา เพื่อนเขากล่าวขณะยกหมวกกันแดดขึ้น บ้านหลังใหม่ต้องแข็งแรงกว่าหลังเก่า จะได้ไม่ต้องกลัวพายุอีก ชายหนุ่มยิ้ม หันไปมองภรรยากับลูกสาว ลูกเขายืนอยู่ในชุดนักเรียนตัวเดิม แต่มีรองเท้าใหม่จากในถุงที่เขาซื้อจากตลาดเมื่อเช้า แววตาเธอเป็นประกาย เหมือนเด็กที่ได้เห็นโลกใบใหม่ เขาใช้เวลาทั้งวันช่วยช่าง ยกไม้ ผสมปูน ตอกตะปูด้วยมือที่เคยชินกับแป้นพิมพ์ในออฟฟิศ เหงื่อไหลลงตามข้างแก้ม แต่หัวใจกลับเบาสบาย เขาไม่สนว่ามือจะพอง หรือจะดำขนาดไหน ทุกครั้งที่เงยหน้าขึ้น เขาเห็นลูกสาวนั่งอ่านหนังสือใต้ต้นมะม่วง เห็นภรรยานำข้าวน้ำมาให้ และยิ้มในแบบที่เขาไม่เคยเห็นมานานหลายปี เมื่อค่ำลง บ้านหลังใหม่เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แสงจากหลอดไฟชั่วคราวส่องสะท้อนบนโครงไม้ เขานั่งลงกลางลาน มองขึ้นฟ้า ดาวพราวเต็มท้องฟ้ายามค่ำคืน ไม่มีแสงจากตึกสูงหรือเสียงรถวิ่ง แต่เขารู้แล้ว ว่าความสุขคือสิ่งที่จับต้องได้ ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องรวย แค่มีบ้านที่มีหัวใจ เขาหลับตา สูดลมหายใจเข้า กลิ่นหญ้า กลิ่นดิน กลิ่นฝันที่เริ่มเป็นจริง และลึกในใจ เขารู้ดีว่า แม้ต้องเริ่มใหม่อีกกี่ครั้ง ตราบใดที่ยังมีมือของภรรยา และรอยยิ้มของลูกสาว เขาจะไม่มีวันยอมแพ้อีกเลย คืนนั้นอากาศเย็นลงเรื่อยๆ ลมพัดผ่านต้นกล้วยข้างบ้าน ใบไหวซวบซาบราวกับกล่อมโลกให้หลับ ชายหนุ่มนั่งอยู่ที่เดิม ใต้แสงไฟจากหลอดนีออนที่ห้อยจากสายไฟเส้นเดียว เขาจิบกาแฟร้อนจากแก้วพลาสติกเก่าๆ รสขมของกาแฟผสมกับความคิดมากมายในหัว เสียงหัวเราะของลูกสาวดังมาจากในคอก เธอกำลังเล่นกับแมวตัวเล็กที่เพิ่งหลงมาเมื่อบ่าย แมวสีส้มขนฟู ลูกสาวตั้งชื่อมันว่าโชคดี ภรรยาเดินออกมานั่งข้างเขา เธอพิงไหล่เขาเบาๆ แสงจากดวงจันทร์สะท้อนดวงตาเธอที่เริ่มเปียกชื้น ฉันเคยคิดว่าเราคงไม่รอด เธอเอ่ยเสียงแผ่ว แต่วันนี้เหมือนฝัน เขาไม่พูดอะไร เพียงยกมือขึ้นกุมมือเธอไว้แน่น เขาไม่ใช่คนพูดเก่ง แต่การกระทำของเขาในวันนี้มากพอจะบอกทุกอย่าง รุ่งเช้า ช่างกลับมาอีกครั้ง คราวนี้มีไม้ฝาใหม่อิฐและถังสี เสียงค้อนตอกตะปูดังถี่ เสียงหัวเราะและเสียงคุยของช่างคลุกเคล้ากับเสียงนกร้อง ลูกสาววิ่งมาหาพ่อ ในมือมีสมุดภาพ เป็นภาพวาดบ้านหลังหนึ่งมีหลังคาแดงมีสวนดอกไม้และมีครอบครัว3คนยืนจับมือกัน พ่อนี่คือบ้านใหม่ของเราใช่ไหม เธอถามด้วยน้ำเสียงเปี่ยมความหวัง เขายิ้ม ลูบศีรษะลูกเบาๆ ใช่ลูกบ้านของเราบ้านจริงๆ คืนนั้นหลังช่างกลับ ทั้งครอบครัวช่วยกันทาสีรั้วไม้ มือเปื้อนสีหัวเราะกันดัง เป็นเสียงหัวเราะที่ชายหนุ่มไม่ได้ยินมานาน เสียงของความสุขแท้จริง ผ่านไปไม่กี่วัน บ้านหลังใหม่ก็เสร็จ แม้จะไม่ใหญ่โต แต่มีทุกอย่างครบ มีครัวเล็กๆ มีห้องนอน มีที่นั่งเล่นใต้ชายคา เขายืนมองบ้านหลังนั้นตอนเย็น แสงอาทิตย์ยามเย็นสะท้อนผนังไม้เป็นสีทองอบอุ่น เขารู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างจุกอยู่ในลำคอ ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะเต็มไปด้วยความรู้สึกเกินบรรยาย เขาหยิบธูป3 ดอก จุดแล้วไว้ที่หน้ารูปพ่อซึ่งตั้งอยู่ใต้ต้นมะขามเก่า ควันธูปลอยขึ้นช้าๆ เขาหลับตาพนมมือแน่น พ่อครับ ผมกลับมาแล้ว ผมดูแลบ้านนี้แทนพ่อได้แล้วครับ ผมจะไม่หนีอีก จะไม่ปล่อยให้ครอบครัวต้องอยู่ในคอกวัวอีกแล้ว สายลมอ่อนพัดผ่านใบไม้ เหมือนเสียงพ่อกระซิบ ไม่ต้องพูดอะไร แต่เขารับรู้ได้ถึงการให้อภัยและความภูมิใจจากผู้ที่ล่วงลับ ค่ำวันนั้น ครอบครัวเล็กๆกินข้าวมื้อแรกในบ้านใหม่ ข้าวต้มร้อนๆกับไข่ต้ม ง่ายๆแต่มีความสุขล้นเต็มโต๊ะ แสงจากโคมไฟสีส้มอ่อนส่องให้เห็นใบหน้าของคนที่เขารัก ใบหน้าที่เคยอิดโรย วันนี้กลับมีแววสดใส ชายหนุ่มมองลูกสาวที่หลับตาพนมมือ ก่อนจะอธิษฐานเบาๆ ขอให้เรามีบ้านอยู่ตลอดไป และเขารู้ในใจ บ้านนี้จะไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือชีวิต คือความรัก และคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่งดงามกว่าใดๆทั้งหมดในชีวิตเขา ยูเซตหลังจากมื้อค่ำผ่านพ้น ภรรยาลุกเก็บจาน ลูกสาวพลอยหลับอยู่บนเบาะผ้านวม แมวโชคดีขดตัวอยู่ข้างๆส่งเสียงครางเบาๆ ชายหนุ่มนั่งนิ่งมองภาพเบื้องหน้า ทุกอย่างเรียบง่าย แต่งดงามเกินคำบรรยาย แสงจากหลอดไฟเส้นเล็กๆห้อยกลางบ้าน ทอดเงาอ่อนๆลงบนพื้นไม้ที่ยังหอมกลิ่นยาง เขาลุกขึ้น เดินออกไปนอกชาน ยืนพิงราวไม้มองออกไปยังแปลงผักหลังบ้านที่เริ่มปลูกไว้เมื่อ2 วันก่อน แสงจันทร์ส่องลงบนแปลงผักเล็กๆ ต้นพริกต้นหอมและผักชีเขียวสด แม้จะยังเล็กนัก แต่เขาเห็นอนาคตของครอบครัวในนั้น เพื่อนที่รับเหมาบ้านให้ยังไม่กลับ เขานั่งอยู่ที่ท้ายกระบะดื่มน้ำเย็น เมื่อเห็นชายหนุ่มเดินมาใกล้ เขายกขวดน้ำให้แล้วยิ้ม ไม่เลวเลยนะสำหรับการเริ่มต้นใหม่ เพื่อนพูดพลางมองไปรอบๆ ชายหนุ่มรับน้ำมา ดื่มแล้วพยักหน้า ฉันเคยคิดว่าชีวิตในเมืองคือทุกอย่าง แต่มันไม่มีความหมาย ถ้าคนที่เรารักต้องทนอยู่กับความทุกข์ เพื่อนหัวเราะเบาๆ สุดท้ายเราก็กลับมาที่บ้าน ที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นและควรจบลงอย่างงดงาม พวกเขานั่งอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งลมเย็นพัดแรงขึ้น ชายหนุ่มลุกขึ้นขอบคุณเพื่อน แล้วเดินกลับเข้าบ้าน ข้างในเงียบสงบมีเพียงเสียงหายใจของลูกสาวที่ยังนอนหลับสนิท เขาเปิดหน้าต่าง ลมหอบกลิ่นดินและกลิ่นหญ้าเข้ามา ในหัวเขาเต็มไปด้วยแผน พรุ่งนี้เขาจะไปพบผู้ใหญ่บ้าน ขอเช่าพื้นที่ว่างติดถนนเพื่อเปิดร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆ เขามีความรู้มีมือและมีความตั้งใจ เมื่อก่อนเขาซ่อมแต่ระบบคอมพิวเตอร์ วันนี้เขาจะซ่อมความหวังของตัวเองและครอบครัว ก่อนนอน เขาเดินไปหอมหน้าผากลูกสาว ห่มผ้าให้ภรรยา แล้วเขานอนบนที่นอนผืนใหม่ที่ปูบนกระดานไม้ ในฝัน เขาเห็นบ้านของเขาขยายใหญ่ขึ้น มีสวนดอกไม้ มีลูกวิ่งเล่นรอบบ้าน มีเสียงหัวเราะ มีกลิ่นอาหารยามเย็น และในมุมหนึ่งของฝันนั้น พ่อของเขายืนอยู่ใต้ต้นมะขาม ยิ้มให้เขาเงียบๆ รุ่งเช้า พระอาทิตย์ขึ้นพร้อมแสงอุ่นที่ลอดผ่านหน้าต่าง เสียงนกกระจับคู่ร้องอยู่บนสายไฟ ลูกสาวตื่นก่อนใคร ลุกขึ้นมาช่วยแม่หุงข้าว ชายหนุ่มออกไปหลังบ้าน หยิบเสียมเล็กๆ และเริ่มขุดแปลงผักเพิ่ม เขาตั้งใจจะปลูกเพิ่มให้มากพอสำหรับแบ่งขาย พ่อจ๋า เสียงลูกสาวตะโกนจากในบ้าน ครูมาที่บ้านจ้ะ เขารีบล้างมือแล้ววิ่งไปหน้าบ้าน ครูประจำชั้นของลูกยืนยิ้มพร้อมแฟ้มเอกสาร หนูขอครูมาเยี่ยมค่ะบอกว่าคุณพ่อกลับบ้านแล้ว ครูพูดพร้อมหัวเราะ ชายหนุ่มยกมือไหว้ครูอย่างเคารพ ก่อนที่ลูกสาวจะยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เขา หนูวาดไว้เมื่อคืนค่ะ เธอยิ้มเขิน ตั้งชื่อว่าบ้านใหม่ของเรา ในภาพ บ้านไม้หลังเล็กตั้งอยู่กลางสวน มีต้นไม้มีแมวและครอบครัว3คนยืนจับมือ ข้างบนมีคำเขียนด้วยลายมือเด็กว่า ที่นี่คือบ้านที่มีพ่อกลับมาแล้ว ชายหนุ่มกอดลูกแน่น เสียงหัวใจของเขาดังชัด ดังกว่าเสียงใดๆบนโลกใบนี้ และในวินาทีนั้นเอง เขารู้แล้วว่า ไม่ว่าข้างหน้าจะยากแค่ไหน ตราบใดที่เขามีครอบครัว ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้อีกต่อไป ยูเซตหลายเดือนผ่านไป บ้านหลังน้อยกลายเป็นจุดรวมของความอบอุ่น เสียงหัวเราะของลูกสาวดังก้องทุกเช้า กลิ่นอาหารหอมกรุ่นจากครัวไม้ และเสียงจักรเย็บผ้าของภรรยาดังเป็นจังหวะชัด ร้านซ่อมเล็กๆของชายหนุ่ม ตั้งอยู่ริมถนนหน้าวัด เขาซ่อมทุกอย่างตั้งแต่พัดลมจักรยานไปจนถึงโทรศัพท์รุ่นเก่า ลูกค้าเริ่มทยอยมา ส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านที่รู้สึกอุ่นใจเมื่อเขาเอ่ยว่า ไม่ต้องรีบจ่ายหรอกครับเอาไว้ก่อนก็ได้ ทุกเย็น เขาจะปิดร้านตรงเวลา เดินกลับบ้านพร้อมรอยยิ้ม บางวันหิ้วผักจากตลาด บางวันมีลูกค้าส่งของกินมาให้เป็นน้ำใจ ชีวิตไม่หรูหรา แต่เรียบง่ายและมีความหมาย เย็นวันหนึ่ง ขณะพระอาทิตย์คล้อยต่ำ เขานั่งมองลูกสาววิ่งไล่แมวโชคดีไปตามแนวรั้ว ภรรยานั่งเย็บผ้าข้างๆ ลมเย็นพัดผ่านพุ่มดอกเข็มริมรั้ว กลิ่นหอมบางๆลอยมาตามสายลม เขาหันไปมองบ้านหลังนั้น ไม้เก่าบ้างใหม่บ้าง แต่ทุกแผ่นคือความตั้งใจ ทุกตะปูที่ตอกคือความรัก ทุกลมหายใจในบ้านหลังนี้ คือคำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้กับครอบครัว ขอบคุณนะพ่อ เขาพึมพำเบาๆขณะเงยหน้ามองฟ้า บนฟ้านั้น มีเพียงกลุ่มเมฆสีทอง และแสงสุดท้ายของวัน แต่ในหัวใจของเขา มีทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวัง เสียงลูกสาวหัวเราะก้องอยู่ข้างบ้าน ภรรยาเงยหน้าขึ้นจากผ้าเย็บยิ้มให้เขา และในวินาทีนั้นเอง ชายหนุ่มรู้ว่า ไม่ต้องวิ่งตามความฝันอีกต่อไป เพราะเขาได้เดินมาถึงฝันแล้ว ที่นี่ คือบ้าน ที่เขาได้กลับมา และจะไม่มีวันจากไปอีกเลย